สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยจ้าอ่าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสามเนาะจ้าเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดมื้อนี้ก็สิ้นเดือนกันแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่สามสิบกันก่อนจ้าเฉพาะกิจ เก้ากับสี่วิ่งลูดพ้นจะบนออกหนึ่งเก้าศูนย์จับคู่เข่ากันไปตรงๆเก้าศูนย์ บนเนาะจ้าเฉพาะกิจจ้าสองตัวเล่าออกสี่ศูนย์สี่ศูนย์จับคู่เข่ากันไปตรงๆอีกเนาะจ้าสี่ศูนย์ เฉพาะกิจนี่ปังเนาะจ้าเด้งบนหลังกันเลยทีเดียวเนาะเด่นเก้าวิ่งลูดเก้าเด่นสี่วิ่งลูดสี่มาจ้า สำหรับพิเศษศูนย์กับเจ็ดวิ่งลูดพ้นเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดจับคู่เข้าไปที่เจ็ดศูนย์จ้า พิเศษบนจ้า สองตัวล่างออกห้าเจ็ดห้าเจ็ดจับคู่พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดของเฮาเด้งเด้งกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮา ได้บนล่างกันเลยทีเดียวเนาะหาเจ็ดเนาะจ้าหาเจ็ดเจ็ดหาจับคู่เข้า ศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะหน่วยพิเศษจ้าสำหรับหน่วยปกติจะศูนย์กับเจ็ดวิ่งลูด ผลหาศูนย์สี่บนจับคู่เข้าไปตรงตรงศูนย์สี่หน่วยปกติเนาะจ้ะโอ้โหสุดปัง ศูนย์สี่มาตรงตรงจ้าสำหรับศูนย์สี่นี่วันที่ยี่สิบเก้านี่ก็มา ศูนย์สี่อีกเนาะเมื่อนี่มาศูนย์สี่ได้อีกเนาะจ้ะสองหน่วยศูนย์สี่จับคู่เข้ากันไปตรงตรงหน่วยปกติจ้าเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ของเฮา มาเนาะจ้า สำหรับ วี ไอ พี อยู่ที่แปดกับเจ็ดวิ่งลูดพ้นบนเจ็ด อ่าหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหกจับคู่พลาดไปเนาะจ้าเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดของเฮามาสำหรับสายวิ่งสายลูดตรงตรง เจ็ดหกล่างเจ็ดสี่เจ็ดสี่จับคู่ถึงเจ็ดสามมาเจ็ดสี่เสียดไปแต้มเดียวอีกเนาะจะเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดของเฮา เด้งเนาะจะสำหรับสายวิ่งสายลูดน้อย วี พี เด้งบนล่างตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจะสำหรับฮานอย มื้อนี้ผลสรุปกับประมาณนี้ตามนี้เนาะจะยินดีกับคนติดตามแนวทางกับแอดจอยเนาะจะยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามเนาะมื้อนี้ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจะเสียดายเนาะแอดจอยว่าสิจับคู่เข้าให้ กะว่าสิจับคู่เข้าให้สี่น้อยแต่ ดันพลาดน้อย วี ไอ พี เนาะจะบนล่างเนาะโอ้โหมาบนมาล่างแต่จับคู่พลาดไปน้อย วี ไอ พี อ่ะสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮาก็เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะสำหรับสายวิ่งสายลูดน้อยพิเศษก็สีเด้งล่างด้วยเนาะหาเจ็ดเจ็ดหาเดี๋ยวมาตามต่อกันของวันที่สามสิบเอ็ดกันเลยจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะข่าวตัวใดแบบใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้ะแอดจอยสิได้มีกำลังใจแล้วก็อยู่กับ พี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบดุนๆยาวๆเนาะจ้า แนวทางฮานอยถือว่าแอดจอยให้แยกน้อยเนาะจ้ะถือว่า แปลกเพื่อนกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับสูตรแยกน้อยนี่หาเบิ่งยากเด้อจ้ะ พี พี เอฟ ซี จ้าบอกไว้ก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาตามต่อกันของ วันที่สามสิบเอ็ดกันเลยเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้น้อยเฉพาะกิจเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์กับ ศูนย์กับสาม ศูนย์ สาม มื้อนี้แนวทางสิปังหรือบ่ปังมื้อนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เด่นสามวิ่งรูดสามมีสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สำหรับพิเศษสี่กับห้าวิ่งรูดจ้ะ แนวทางทุกๆแนวทางที่แอนจอยวางให้พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากบ่ว่าสิเป็นเฉพาะกิจ ลาวพัฒนา ฮานอยรัฐบาลไทย นิเคอิเนาะจ้ะ อันนี้แอดจอยวางให้โอ้สี่หกเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ พิเศษเด่นสี่กับห้าวิ่งรูดเนาะจ้ะแอดจอยจับผิดเนาะอันนี้เป็นสี่หกเนาะจ้ะเมื่อกี้นี้เขียนเป็นสี่หาเนาะหรือว่าสี่หา สี่มาสบอสี่หกจ้ะสี่เจ็ด สี่แปด สำหรับทุกๆแนวทางที่แอดจอยลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะบ่ว่าสิเป็นฮานอยเฉพาะกิจ อ่าบ่ว่าสิเป็นแนวทางฮานอยบ่ว่าสิเป็นแนวทางอ่า ลาวพัฒนานิเคอิรวมไปถึงรัฐบาลไทยเนาะจ้ะอันนี้เป็นแนวทางที่แอดจอยได้คิดแล้วก็คำนวณขึ้นมาเองเนาะจ้ะ ถูกๆแนวทางเนาะจ้ะ ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สำหรับน้อยปกติจะอยู่ที่หกกับ สามวิ่งรูด สามส้นจ้ะ เด่นหกวิ่งรูดหกมี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สำหรับหน่วย วี ไอ พี จะศูนย์กับสี่วิ่งลูด ศูนย์ส้นสี่ส้นจ้า แต่ช่วงนี้เบิ่นบ่ค่อยมาเนาะจ้ะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เด่นสี่วิ่งรูดสี่มีสี่ห้า สี่ห้าอยู่ วี ไอ พี เนาะจะทำมักถ้าชอบมาเป็นผลของพิเศษได้เนาะ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น วี ไอ พี เน้นอยู่ที่สี่เก้า สี่หก ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สามแปด สามเจ็ด หกเก้ากับหกศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าหก สี่เจ็ด สี่เก้า สามแปดกับ สามสี่ ศูนย์สอง กับศูนย์อ่าศูนย์สี่นี่ออกบ่อยแล้วเนาะศูนย์ ศูนย์ห้าละกันจ้า อ่าสำหรับแนวทางวันที่สามสิบเอ็ดมื้อนี้แอดจอยว่างหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอย อ่าลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยกับอ่าแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยว่างให้มื้อนี้เนาะบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะจ้ะก็อดใจรออีกสักครู่เดียวเนาะจะเอาไปตามสเต็ปเนาะจ้ะสำหรับรัฐอ่าฮานอยมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะนี่ขึ้นอยู่กับความมักความชอบถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ เหตุให้แอดจอยมีกำลังใจทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า